ไม่ผิดหวัง เฮลั่น สิบ งวดติด งวดนี้เข้าตรงๆ สองเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์ห้า งวดหน้า สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ไม่ควรพลาด ชัดๆ ชุดเด็ดอาตี๋สำเภาทองและหลวงปู่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นหลังจากที่ทราบผลการออกรางวัล ยังไงป้าป๊าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ ที่สมหวังและปังๆกันด้วยนะคะ ส่วนคนไหนที่ผิดหวังถ้ายังมีความหวังและยังมีแรงอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไป งวดนี้เลขไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของวัดใหม่สี่หมื่น ถือว่าปังสุดๆ เข้าตรงๆทั้ง สองเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์ห้า ดังนั้นงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ที่จะถึงนี้ก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ก็จากผลงานในแต่ละงวดที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามป้าป๊ามาตลอด ก็คงพอที่จะทราบกันว่า ชุดตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่น จังหวัดราชบุรี ที่ป้าป๊าได้รับความอนุเคราะห์มาจากทางวัด เพื่อให้นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคน ถือว่าให้เลขแม่นสุดๆ และเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆ แน่นอนค่ะ ถ้านับรวมงวดนี้ก็เป็น สิบ งวดติด บางคนอาจจะสงสัยว่าจะปังจะแม่นสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูผลงานย้อนหลังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ย้อนหลังไปในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม เพราะในงวดนี้รูปที่ป้าปะได้ลงให้จะเห็นว่าชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองเข้าสวยๆเพียงหนึ่งตัวคือ สี่ ของชุดสองตัวล่าง ส่วนชุดของหลวงปู่สุดงวดนี้ถือว่ามาเต็มเข้าเน้นๆทั้งเลขหกและหนึ่ง และถ้าใครดวงดีจับเลขหกเบิ้ลสองตัวก็คงมีเฮสามตัวตรง หกหกหนึ่ง ต่อมาถือเป็นงวดที่สองคืองวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม งวดนี้สำหรับอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมีครบทั้งเลขสี่ แปด แล้วก็เก้า ถ้าจับคู่ถูกก็คงเฮลั่นทั้งล่าง แปดสี่ และบน เก้าสี่ ส่วนชุดของหลวงปู่สุดงวดนี้เข้าเพียงหลักหน่วยของชุดเลขสองตัวบนและสองตัวล่าง ต่อมาก็งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม งวดนี้สำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ทั้งสองถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเข้าตรงๆทั้งสองอ่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองที่เลขเกาะกลุ่มกันสวยๆคือ ศูนย์สาม ส่วนชุดของหลวงปู่สุดก็ไม่น้อยหน้า เพราะเลข เจ็ดศูนย์ ก็เกาะกลุ่มกันสวยงามเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นอีกงวดที่ทำให้คอหวยหลายๆคนถึงกับยิ้มหวาน เพราะได้รับโชคส่งท้ายปีเก่า คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองที่ลอยเด่นชัดๆก็มีทั้งหนึ่งและเก้า ถ้าใครจับคู่ถูกก็เข้าชุดสองตัวล่างที่ออกหนึ่งเก้าเต็มๆเลยค่ะ ส่วนอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดงวดนี้ก็มีเลขลอยเด่นสวยๆทั้งเลขสองและแปด ถ้าจับคู่ดีๆก็เข้าบนสองแปดเต็มๆเช่นกัน ต่อมาซึ่งถือเป็นงวดแรกของปี สองห้าหกสี่ งวดนี้ก็ปังไม่แพ้กัน เพราะเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองงวดนี้มีเลข สามหกเจ็ด ซึ่งไปตรงกับผลการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ส่วนอีกชุดซึ่งเป็นตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด งวดนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ บน เก้าห้า เต็มๆ ต่อมาก็งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมา ใครไม่ได้ดูไม่ได้ตามในงวดนี้ ถือว่าน่าเสียใจสุดๆ เพราะชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองมีครบทั้ง ศูนย์เจ็ด ซึ่งไปตรงกับเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่ง และ เก้าเจ็ด ซึ่งไปตรงกับเลขท้ายสองตัว ส่วนชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดงวดนี้ ถ้าใครจับคู่เลขถูกก็ถึงกับเฮลั่น สามศูนย์เจ็ด เต็มๆค่ะ เพราะเลขในอ่างมีครบทั้งสามตัวเลย ต่อมาก็จะเป็นงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ โดยในงวดนี้จากการเปิดเผยจากทางวัดใหม่ สี่หมื่น มีลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันเยอะมาก เพราะเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองก็มีครบทั้ง หกศูนย์สาม และ สามเก้า ส่วนชุดของหลวงปู่สุดถึงจะไม่เข้าตรงๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆก็มีครบทั้ง หกศูนย์ และ เก้า ถ้ามี สาม อีกสักตัวคงได้เฮลั่นกันแน่ค่ะ ต่อมางวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ ซึ่งถือเป็นงวดที่ แปด ที่ชุดเลขเข้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะชุดหลวงปู่สุด งวดนี้เข้าสองตัวล่าง สามแปด เต็มๆ และถ้าใครดวงดีจับคู่ถูกก็อาจจะได้เฮลั่นชุดเลขท้ายสามตัวคือ แปดศูนย์หก กันอีกด้วย ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองงวดนี้ ชุดเลขบนเข้าเฉพาะ ห้า และ แปด ซึ่งตรงกับหลักร้อยและหลักหน่วยของชุดสามตัวตรง ส่วนสองตัวล่างเข้าเพียงหลักสิบคือ เจ็ด สำหรับงวดที่ เก้า ที่ลูกศิษย์ลูกหาถึงกับเฮลั่นกันอีกงวด ก็เนื่องจากชุดเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดถือว่ามีครบทั้งเลขหนึ่งและเก้า ว่าไปแล้วถ้ามีสองอีกตัวคงได้เฮลั่นสองตัวบนอีกชุด ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองงวดนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เข้าแค่เลขเดียวคือชุดเลขบนเข้าแค่เลขสี่ ส่วนล่างเข้าแค่เลขเก้า และล่าสุดสดๆร้อนๆของงวดนี้ ซึ่งถือเป็นงวดที่ สิบ ต่อเนื่อง ที่ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของวัดใหม่ สี่หมื่น เข้าตรงๆอีกแล้วค่ะ โดยเฉพาะเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าปะได้รับความอนุเคราะห์รูปภาพมาจากทางวัด เพื่อให้นำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ก็เข้าตรงๆทั้ง สองเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์ห้า และที่สำคัญเลขเกาะกลุ่มกันสวยงามมาก ถือว่าสุดจริงๆค่ะ ส่วนสำหรับชุดของหลวงปู่สุด งวดนี้เข้าแค่เลขหลักเดียว คือเลขเจ็ดของชุดสามตัวตรง และเลขห้าของชุดสองตัวล่าง แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาและต้องตามต่อค่ะ เพราะถ้าจำกันได้ในงวดที่แล้วเลขหนึ่งเก้าที่เข้าก็จะเป็นชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ ให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุน ในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าอายุร่วม เก้าสิบแปด ปี ที่ตอนนี้ทางวัดใหม่สี่หมื่นกำลังดำเนินการบูรณะอยู่ แต่เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่ามีอายุที่ค่อนข้างมาก ส่งผลให้ทั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถบางส่วนผุพังไปตามกาลเวลา ดังนั้นในการบูรณะจึงจำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาล เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ปะปะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดตามกำลังศรัทธาสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ